มีแนะนำนะครับเรื่องการเปลี่ยนกรอบรูปสินค้านะครับบน Lazada นะครับคือวันนี้เนี่ยผมเพิ่งขอกรอบจากทางนะครับจากทาง ทีม Lazada มานะครับเพื่อจะเอากรอบแบบนี้ไปติดตั้งในสินค้าของเรานะครับในช่วงแคมเปญใหญ่ๆนะครับในช่วงแคมเปญใหญ่นะครับ นะฮะก็จะมีอยู่สี่กรอบนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้ไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมให้ทักหาผมในช่องทางส่วนตัวเดี๋ยวผมส่งให้นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมี Lazada Bonus กับ สิบเอ็ด Year Grand Sale นะครับก็จะเป็นกรอบแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปใส่
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
นะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตพาไปลองใส่กรอบดูก็แล้วกันเนาะแบบเปลี่ยนกรอบทั้งร้านนะครับในง่ายๆแค่หนึ่งนาทีนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับ มาที่โปรแกรมนะครับอ่าไม่ใช่โปรแกรมสิระบบจัดการร้านค้าออนไลน์นะครับช่วยจัดการร้านค้าบนนะครับ Lazada นะครับระบบเราหรือเรียกง่ายๆว่าระบบหลังบ้านนั่นเองนะครับชื่อ Syndi สอง นะครับซึ่งเป็นระบบที่ผมเนี่ยไปรีวิวให้เขาแล้วก็ไปช่วยเขาพัฒนานะครับ อ่าระบบนี้นะครับเอาคร่าวๆเนาะสำหรับใครยังไม่รู้จักระบบนี้เนี่ยสามารถที่จะนะครับคัดลอกสินค้าระหว่างร้านค้าของเรานะครับอย่างของผมเนี่ยมีห้าร้านนะครับผมก็สามารถที่จะคัดลอกสินค้าไปมาระหว่างร้านค้าได้นะครับต่อมานะครับยังสามารถรับคำสั่งซื้ออย่างเงี้ยครับรับคำสั่งซื้อนะครับรับคำสั่งซื้ออ่าโดยนะครับเราสามารถที่จะกดแพ็คอ่าแล้วก็กดพร้อมจัดส่งตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยครับกดปุ๊บ เห็นไหมอ่าก็สามารถปริ้นเอกสารจากตรงนี้ได้เลยนะครับนอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับกรอบรูปสินค้าของเราได้นะครับซึ่งอันนี้ผมก็จะพามาทำเนาะนะครับระบบนี้ใช้งานฟรีสามล้านนะครับคือใครมีร้านบน Lazada เนี่ยสามล้านก็ใช้งานฟรีถ้าเกินสามก็เขาจะมีค่าบริการนิดนึงนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมพามาดูเนาะ ก็คือ นะครับเวลาที่เราเข้ามาสมัครเนี่ยนะครับเข้าสมัครเข้าใช้งานเรียบร้อย register เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนกรอบภาพสินค้าของเราเนี่ยทั้งร้านนะครับง่ายๆนะครับโดยเราเอากรอบของ Lazada มาหรือเราจะออกแบบเองก็ได้ซึ่งกรอบที่ออกแบบต้องเป็นกรอบแบบ พี เอ็น จี นะครับ พี เอ็น จี เนาะแล้วก็มาตรงนี้เลยครับมาที่สินค้าแล้วจะมีคำว่า Lazada Frame เรากด Lazada Frame เข้าไปครับปุ๊บหนึ่งครั้งนะครับระบบก็จะถามว่าอ่ะคุณนะครับจะที่เชื่อมต่อร้านไหมเนี่ยคุณจะเปลี่ยนกรอบร้านค้าไหนนะครับเราก็กดไปที่ร้านค้าที่เราต้องการเปลี่ยนกรอบเลยครับปุ๊บหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วกดขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็บอกว่าเออคุณเลือกสินค้านะครับ ที่จะเปลี่ยนกรอบ นะครับผมก็เลือกทั้งหมดเลยกดทั้งหมดนะครับต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดใครที่ใช้แบบฟรีเนี่ยจะใช้ได้เต็มที่ประมาณสองร้อยห้าสิบสินค้านะครับใช้แบบฟรีนะแต่ของผมเนี่ยมันเป็น unlimit เพราะว่าผมใช้แบบ max นะครับก็ผมก็กดทั้งร้านเลยหลังจากนั้นนะครับ อ่านี่ครับผมกดทั้งร้านเนาะเสร็จแล้วผมก็แค่กดถัดไปนะครับแล้วก็เลือกกรอบครับ นะครับอัปโหลดเฟรมนะครับคืออัปโหลดเฟรมที่ผมได้มานะครับผมก็จะเป็นอ่าภาพนี้นะครับนี่เห็นไหมเขาก็มีตัวอย่างว่าอ่ะคุณอัปโหลดเฟรมไปแล้วนะสินค้าคุณเนี่ยจากปกติเป็นกรอบนี้คุณก็จะได้กรอบนี้เข้ามาติดนะครับโอเคไหมอ่าถ้าโอเคก็นี่เลยนะครับกดยืนยัน นี่ครับตอนนี้ระบบก็กำลังอัปเดตนะครับอัปเดตเรื่องของภาพเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับหลังที่อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ นิดนึงแล้วกันนะครับอ่าขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันละกันนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อว่านะครับ กลยุทธ์และวิธีขายให้รวยได้จริงที่ Lazada นะครับออกเป็นเล่มที่สองแล้วนะครับผมเคยออกเล่มนี้ไปเนี่ยเล่มแรกนะครับเล่มแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ติด best seller ด้วยนะครับโอ้โหดีใจมากๆเป็นหนังสือเล่มแรกในชีวิตนะครับคราวนี้พอมันผ่านไปสัก สามสี่ ปีเนี่ยระบบของ Lazada อะไรต่างๆนะมันมีการเปลี่ยนมีการปรับนะครับผมก็เลยทำเล่มใหม่ขึ้นมานะครับเล่มใหม่เล่มที่นี้เนี่ยเป็นอัปเดต สองพันยี่สิบสาม แต่ว่ามันก็จะมีบางเรื่องที่อัปเดตไม่ทันนะครับเช่นที่เพิ่งปรับขึ้นค่าธรรมเนียมไปที่ประกาศไปเมื่อเมื่อวานนี้นะครับประกาศปรับค่าธรรมเนียมไปเนี่ยผมก็ยังเป็นค่าธรรมเนียมเดิมนะในเล่มนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นข้อมูลที่อัปเดตนะครับและสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับถ้ายังไงเนี่ยฝากเล่มนี้ไว้ด้วยนะครับฝากเล่มนี้ไว้ด้วยเนาะสามารถหาซื้อได้ตาม ซี เอ็ด บี ทู เอส นะครับใน อิน นะครับหรือสั่งซื้อใน Lazada ก็ได้ร้าน ซี เอ็ด นะครับร้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ